สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกยังมื้อ อากาศมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ มาเลาะนำกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี้ฝนตกยังมื้อ บ่ได้เฮ็ดคลิป ไปไสบ่ได้ค่ะ ไป เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งกัน เฮาสิพ้ออิหยังแหน่เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นมาแหน่แล้วจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เย็นๆ อยู่ แต่แฮ่งบ่หนาวคือจั่งงวด คือก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่ค่ะ สิได้ยินบ่เนาะบัดนี้ ได้ยินแต่เสียงเขาค่ะ แฮ่งบ่เห็นโตเขาดอก กบเขียดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ใบไม้ใบไหลค่ะ พวมโป่งเด้อค่ะนี่ พวมแตกยอด พวมสิเข้าสปริงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มื้อนี้คือสิบ่ได้เลาะไสไกลดอกค่ะ มื้อนี้พอดีพ่อลูกเพิ่นออกไปตลาดเด้อค่ะ จูลี่มีลูกค้า จูลี่เลยต้องอยู่เฝ้าบ้าน ถ้าเที่ยลูกค้ามาค่ะ บ่แม่นหยังดอก จูลี่ก็เลยพาพี่น้องออกมาเลาะก่อนลูกค้าสิเข้าจักหน่อยหนึ่ง ว่ามีหยังแหน่ช่วงนี้ค่ะ ป่าช่วงนี้ก็ชุ่มชื้นอยู่ดอก เพราะว่าฝนตกเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ตกยังมื้อยังค่ำอยู่ ออกไปทางใดก็บ่ได้ เมื่อวานนี้ เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ เมื่อวานนี้ก็ได้ ย้อนออกบ้านบ่ได้ค่ะ ฝนตกยังมื้อ เนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วก็บ่พ้อหยังดอกเนาะค่ะเนาะ ป่ามื้อนี้ก็ได้ สภาพก็จั่งที่ให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้บ่ค่อยมีหยัง จูลี่บ่ได้พาพี่น้องไปทางใดไกลนำเด้อค่ะ เพราะว่าจูลี่เฝ้าบ้านค่ะ มื้อนี้เฝ้าบ้าน ซุมนี้เฟิร์น เฟิร์นซุมนี้เขียวอยู่ยังปีอยู่เด้อนี่ค่ะ นี่ แต่ว่าเฟิร์นซุมนี้กินบ่ได้เด้อค่ะนี่ บ่แม่นซุมที่จูลี่เคยเก็บกินเนาะค่ะพี่น้อง คนละอย่างกันเด้อค่ะ คนละแนวค่ะ มื้อนี้บ่พ้อหยังเลยค่ะ มื้อนี้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ หาเลาะมื้อนี้บ่ค่อยมีหยังปานใดค่ะ สภาพก็จั่งให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ซั้นก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมื้อลุนมีเวลานะจั่งค่อยออกไปเลาะวนกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ค่ะ